ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้เนี่ยมาถึงอีกหนึ่งชุดของคุณ Colette Baron-reid นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นชุดที่ชื่อว่า Avalon ค่ะ Wisdom of Avalon เป็น Oracle Cards เช่นกันนะคะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยจะมีเยอะหน่อยก็คือประมาณ ห้าสิบสอง ใบ ชุดก่อนๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณ สี่สิบสี่ ใบนะคะ อย่างชุดที่ เอ่อ Wisdom of Hidden Realm Realms <laughs> ใช้ accent ไม่ถูกนะคะ อันนี้นะคะก็ชุดนี้ก็จะประมาณ สี่สิบสี่ ใบเนาะ แต่ว่าชุด Avalon เนี่ยนะคะก็จะมี ห้าสิบสอง ใบ ชุดนี้เนี่ยพูดถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ให้ ให้นึกภาพแบบ Avalon เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่พยายามค้นหากันแล้วแต่ก็หาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนของผืนแผ่นดินผืนโลกอะนะ ผืนโลก อยู่ตรงไหนมุมไหนนะคะ บ้างก็ว่าอยู่ที่อังกฤษ อยู่ที่ ยู เค เนาะ สหราชอาณาจักรใช่ไหม แต่ว่าพอค้นไปค้นมาก็จริงๆแล้วไม่ใช่ อ่ะ แต่ว่าถ้าฟังตามคำสอนทางศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแอบมีความรู้สึก อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ ต้องบอกไว้ก่อน มีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับจะเป็นดินแดนที่เราจะไปจุดนั้น ณ วันที่จิตเราสมบูรณ์แล้ว <laughs> มันเหมือนกับย้อนกลับไป เอา เอาจริงๆพอเราฟังเรื่องของ Avalon ที่ ที่เราหาข้อมูลมันเนี่ย มันปิ๊งขึ้นมาเป็นความรู้สึกเหมือนคือที่ ที่เขาเรียกว่าเป็นนิพพาน อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดหรืออะไรยังไง คือไม่ ไม่ทราบ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะคะ แต่ว่าความรู้สึกแค่นั้นเองว่า เออ Avalon มันอารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นเลยอะ แบบ แต่ว่ามันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนที่ เป็นดินแดนที่ใครๆก็อยากไป เป็นดินแดนที่สมบูรณ์ เป็นดินแดนที่ดี แล้วก็ที่นั่นน่าจะสื่อสารกันด้วยทางจิต อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า whatever ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ชุดนี้เนี่ยที่เขาทำไพ่ชุดนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาให้ความหมายของ Avalon ยังไง แล้วก็ทำไมถึงจะต้องแบบมีเป็นชุดที่ชื่อว่า Wisdom of Avalon เนาะ เออ โอ้โอ แต่เอาจริงๆเนี่ย ถ้าดูตาม ตาม อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตามข้างหลังกล่องไพ่ของเขาเนี่ยค่ะ เขาก็จะพูดถึง Avalon เนี่ยเป็นเหมือนกับ คือไพ่ชุดนี้เนี่ยใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการติดต่อกับโลก อ่า ของกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะ คือด้วย ด้วยผืนดินตรงนั้น ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นเนี่ย จะเป็นสถานที่ที่คนที่อยู่ตรงนั้น หรือสิ่งที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่มีความแบบ เหมือนกับ อ อารมณ์คล้าย ๆ กับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก อีก อีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คล้าย ๆ อย่างงั้น แล้วก็เราสามารถที่จะได้รับ wisdom หรือได้รับปัญญาจากตรงนั้นน่ะค่ะ เพื่อที่จะเอาปัญญาตรงเนี้ยมาใช้ในการดำเนินชีวิต มาใช้ในการทำงาน มาใช้ในการใช้ชีวิต แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ มันจะเป็นความรู้ที่เอามาใช้เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเรามากขึ้น เข้าใจเซนส์ของเรามากขึ้น เข้าใจว่าเรามีอะไร งงไหม เรามีอะไร คือเราเป็น เอ่อ เรามี อะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของเซนส์ ก็คือเราอาจจะเป็นคนที่แบบพิเศษยังไง คือมันจะทำให้เราค้นหาความพิเศษของตัวเรา ความพิเศษของในตัวเรา ในจิตของเราได้มากขึ้นนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้ อืม อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ก็คืออ่านตามนี้แหละค่ะ <chuckles> อ่านตามนี้แหละนะคะ ก็เหมือนกับว่าเขาจะใช้ไพ่ชุดนี้เป็นเครื่องมือในการ อ่า ให้คำแนะนำกับตัวเราเอง ให้คำแนะนำกับในเรื่องของการ เอ่อ ค้นหาเป้าหมายในชีวิต ค้น ค้นหาและค้นพบทางเดินที่ถูกต้อง ทางเดินที่จะเอาไว้ใช้ในเรื่องของการพัฒนาจิตของตัวเอง พัฒนาจิตวิญญาณตัวเอง แล้วก็ เอ่อ ค้นหาในเรื่องของเป้าหมายชีวิตที่เรามาในชาตินี้นั่นเอง <chuckles> อารมณ์ประมาณนี้เนาะ อ่า เรียกว่าเป็นการค้น ค้นเข้ามาในตัวเองแล้วกันนะ บอกว่าอย่างงั้น แล้วถามว่าทำไมถึงต้องเป็น Avalon ล่ะ ก็มันเป็นพื้นที่ที่เขา เอ่อ กล่าวถึงว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในพื้นที่ตรงนั้นก็จะเป็นอะไรที่เขามีเซนส์ เอ่อ มี มีเหมือนกับอย่างรู้อะเนาะ เขาก็จะสามารถให้คำตอบเราได้ดีที่สุด อะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะมี Goddesses เออ ไม่ใช่ เขาเรียกว่า High Priestess High Priestess นะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณตรงนี้ในไพ่ชุดนี้นะ เขาก็จะสามารถมาบอกคำแนะนำกับเพื่อนๆ ก็เหมือนกับอารมณ์คล้ายๆกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละนะคะ ที่เขาจะมาบอกให้กับเรานั่นเอง คล้ายๆอย่างนั้นนะ แต่ว่าไม่ใช่นะ อาจจะคล้ายว่าก็คือจะเป็นคำแนะนำเป็น guidance มาจาก มาจากดินแดนนี้นะคะ จากคนในดินแดนนั้น เรียกว่าคนไหมเนาะ เออ จากสิ่งที่อยู่ในดินแดนตรงนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราดูอันนี้กัน เขาพูดถึงว่า their use will shed light โอ้ ทำให้แบบเหมือนกับจุดประกายไล่แสงความมืด ไล่ความมืดไปนะ ไพ่ชุดนี้ก็จะทำให้เราได้ค้นพบศักยภาพภายในตัวของเรานั่นเองนะคะ ศักยภาพในที่นี้เป็นเรื่องราวของทางจิต เป็นเรื่องราวของปัญญาที่เราจะมีอยู่ภายในตัวของเรานั่นเองอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องราวต่างๆได้ โดยผ่านทางตัวละครต่างๆในนี้นะคะ ตัวละคร อือฮึ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าตัวละครของเขามีอะไรกันบ้างเนาะ รู้สึกมือสั่นนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวคู่มือกันละกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวไพ่กันก่อนนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ มาในที่ล็อกไพ่เป็นกระดาษแบบนี้นะคะ เอ่อ ถ้าใครที่ชอบสะสมไพ่เนี่ย ก็จะคุ้นๆแล้วแหละ พอถ้าเป็นในสไตล์ของ Hay House เนี่ย เขาก็จะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ แต่ละค่ายจะมีสไตล์ของตัวเองนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสะสมไพ่ไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า โอ้ โอเค ถ้าเป็น ถ้าเป็นของค่ายนี้ฉันเดาทางได้ว่าจะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยก็จะมีหลายๆค่ายที่เกิดใหม่ตามขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ เอ่อ อย่างบางประเทศที่ไม่เคยมีไพ่เลยก็มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็หันมาทำไพ่ Tarot ไพ่ Oracle กันเยอะขึ้นนะ อ่ะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังของไพ่กันก่อนนะคะ เป็นรูปนี้ เป็นเหมือนกับรูปถ้วย เหมือนกับกำลังสะท้อนเบื้องบนสะท้อนท้องฟ้าขึ้นมานะคะ ให้ ให้เราเห็นอยู่ในนี้ จะสามารถเหมือนกับอารมณ์คล้ายๆ ความรู้สึกขึ้นมาว่าเหมือนแบบเป็นลูกแก้ววิเศษที่กำลังจะดู แล้วก็เห็นอนาคตเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็จะไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแบบผืนน้ำที่อยู่ในถ้วยเนี่ยนะคะ แต่ว่าสะท้อนแสงจันทร์ที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ แล้วก็มีดวงดาวอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะ โอเค ส่วนตัวไพ่เนี่ยค่ะ จะมีการเคลือบเงาแบบนี้นะคะ นี่ เคลือบเงาทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็จะมีความมันๆดู glitter ดู ดูวิงวังนิดนึงนะคะ อันนี้ โอเค ส่วนตัวไพ่เนี่ยมีความ อ่า ไม่ได้หนามากนะคะ ไม่ได้ความ มีความแข็งอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็สามารถยืดหยุ่นได้ โอเค ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของไพ่เขากันบ้างดีกว่าค่ะ ไพ่ใบแรกเลยนะคะ เปิดมาด้วยเมอร์ลินเลยนะคะ พ่อมดที่เรียกว่า เอ่อ มีชื่อเสียงที่สุดเลยใช่ไหม พ่อมดเมอร์ลินนะจ๊ะ เอ่อ Messenger Messenger <laughs> อ๋อ อ่านไม่ออกอีก Messengers of Avalon ค่ะ สำหรับ The Merlin ไหนนี่ Messenger Messenger of Avalon โอ้ เดี๋ยวเราควรจะต้องอ่านคู่มือเขาก่อนเนี่ย ว้าว เป็นผู้ที่ส่งสารมาให้นะคะ จากดินแดนอวาลอน ก็คืออันนี้เป็นเอา อ่า เมอร์ลินนั่นเองนะคะ พ่อมดเมอร์ลิน ก็จะพูดถึงมีความหมายให้ตรงนี้นะคะ เขียนว่าเป็น Alchemy อ่า เป็น Justice แล้วก็ Balance นะคะ ความสมดุล เป็นเรื่องราวของความยุติธรรมต่างๆนะคะ เป็นพ่อมดที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณธรรมมากๆเลยนะ สำหรับพ่อมดเมอร์ลินใช่ไหม ถัดมาก็จะเป็น High Priestess นะคะ อ่า ก็จะเป็นตัวบุคคลเนาะ อันนี้ เขาจะมีส่งสาร ส่งสื่อสารอะไรมาให้ ส่งข่าวสารอะไรยังไงมาให้ Discernment Prescience อื Prophecy แล้วก็ Vision นะคะ อืม นี่ เดี๋ยวให้ดูหน้าไพ่กันไปละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย จะไปดูตัวคู่มือเขากัน เพราะว่าอธิบายไปเดี๋ยวจะผิดพลาดนะคะ นี่ The Grail Knight นะ เป็นอัศวินที่รักษาจอกศักดิ์สิทธิ์นะ หรือรักษา Grail นั่นเองนะคะ เอ่อ Bard ใช่ไหม อันนี้ พูดถึงคนที่แบบ music เออ เออ พูดถึงเรื่องราวของดนตรี อารมณ์แบบ อารมณ์ภาพคล้ายๆ The Fool เลยเนาะ <laughs> อันนี้นะคะ เป็นแบบ history เป็น enchanted enchantment of storytelling เป็นคนนักเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆ พวกนี้ค่ะ Lady of the Lake อ๋อ เป็นราชินี เป็นแบบ Lady ของทะเลสาบเนี่ยนะ ดินแดนของทะเลสาบ Absolute Truth Courage Self-respect นะ นี่ค่ะ แล้วก็ในดินแดน Avalon ก็จะมีในส่วนของตัว Animal Guides ด้วย มี Eagles นะคะ แล้วก็ Raven เป็น เป็นตัว Raven นี่เป็น เป็น Raven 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 อีกาใช่ไหม อันนี้นะคะ แล้วก็ Hawk อันนี้เหมือนนกเหยี่ยวเลย แร้งอีเหยี่ยวเหยี่ยว มันจะมี Eagle กับมี Hawk นะ อันนี้ก็จะตัวใหญ่ๆ Omen หรือว่า Message นะคะ เป็นคนที่เป็นเรื่องราวของข่าวสารที่จะได้รับมาอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการจะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย Transformation เป็น trusting the psychic gift นะคะ อืม เขาก็ออกมาบอกให้เชื่อในเรื่องของ psychic เอ่อ มันเหมือนแบบพลัง เขาเรียกว่าอะไรนะ มันอาจจะได้รับรู้เรื่องราวอะไรแบบมาจากเซนส์มาจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากเรื่องของทางจิต นกฮูกนะคะ ตัวนี้ Deception Wisdom นะ นกฮูกก็เป็นตัวแทนของ Wisdom อยู่แล้วเนาะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ The Frog ค่ะ The Spider นะคะ โอ้ เขาก็จะพูดถึงตัวสัตว์แต่ละตัวนะคะ ก็จะมีความหมายของสัตว์ตัวนั้นๆนะ ว่าในดินแดนตรงนี้เขาก็จะมีสัตว์พวกนี้แหละ แล้วมันเป็นตัวแทนของเรื่องราวของอะไรบ้าง อย่างน้องหมาเนี่ยก็จะเป็นแบบตัวแทนของความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ความที่แบบรักอย่างไม่มีขั้น ไม่มีเงื่อนไข ดูดิ บางทีเราดุน้องหมาไปนะคะ น้องหมาก็ยังมีความรู้สึกว่า คือเขาเวลาเขาเจอเราทีไรเขาก็จะ เอ่อ เข้ามาเข้าหาอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ เออ อันนี้ค่ะก็จะเป็น unconditional love อย่างหนึ่งนะคะ <laughs> แต่จริงๆแล้วในทางกลับกันนะคะ ก็เราเองก็จะเป็น unconditional love กับน้องหมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรจะต้องให้น้องหมามาแบบ นี่ฉันรักเธอ เพราะว่าเธอจะต้องมารักฉันอะไรอย่างงี้นะ เราก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรแบบนั้นเนาะ จริงไหม The cow ค่ะ เอ๊ะ นี่ตัวอะไรเนี่ย ผึ้งเหรอ แมงปอ อืม แมลง เป็นตัวแทนของความโกรธนะเมื่อกี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ในกลุ่มของหมวดของสัตว์ที่อยู่ใน Avalon นะ แล้วก็อันนี้ก็ยังเป็นตัวกลุ่มสัตว์อยู่นะคะ เขาก็จะมีความหมายให้นะเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นอะไร The Guise of Fairy Fairy เป็น Fairy นะคะ เป็นนางฟ้า เป็นภูตใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะคะ ตัว Fairy อยู่ในนี้นะคะ ดินแดนนี้ก็จะมี Fairy ที่เป็น water เป็น wind นะคะ เป็น fire นะคะ เป็นตามธาตุต่างๆเลยเนี่ยเนี่ยเอานี่นะคะ ก็จะเป็นตามธาตุของเขาเลย แล้วก็ Goblin Goblin ก็จะเป็น the wound human ego เป็นตัวที่เป็นแสดงความมี ego นะคะ นี่ก็ยังอยู่ในหมวดของ fairy อยู่นะคะ อันนี้เป็น secret journey marker โอ้อะไรนะคะอ๋อจะมีสัญลักษณ์ด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมว้าวโอ้หลายอย่างจัง อันนี้เป็น partnership นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะ นี่ focus อืม อันนี้เป็น wealth ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ restriction อือหือ ภาพแบบนี้เห็นไหมนี่แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย movement เป็นเกลียวคลื่นเป็นสัญลักษณ์ของธาตุน้ำเลยสัญลักษณ์ของน้ำเนอะเนี่ยนี่มี movement นะคะเนี่ยแล้วก็ joy เป็นแบบสดใสสว่างไสวสนุกสนานก็เป็นเหมือนกับรูปของคล้ายๆนะคล้ายๆพระอาทิตย์เลยนะคะนี่ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นอะไรต่อเนี่ย marker ที่ชื่อว่า protection protection จะเป็น marker แบบนี้นะคะเออเป็น marker ที่เขาใช้ในดินแดนของเขาเนาะ Avalon เนาะอืมแล้วก็ disruption ค่ะจะใช้เป็นเหมือนกับไฟเอ่อสายฟ้า สายฟ้าฟาดลงมาแบบนี้นะคะ disruption risk โอ้ มีทางแยกเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็จะต้องทดลองเสี่ยงดูนะคะ ว่าจะไปทางไหนดีแน่ communication perception นะคะ burden ค่ะ letting go ว้าว นี่จะเป็นภาพประมาณนี้นะ เอ๊ยยังอยู่ในเรื่องของ secret journey markers อยู่นะคะโอ้เป็นเรื่องราวของการเดินทาง มี marker ที่ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทาง เวลาเราเดินทางไปก็จะเจอ marker แบบนี้นะคะ ในดินแดนของเขานะ อันนี้เรากำลังจำลองว่าเราลงไปอยู่ในดินแดนตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ death จะเป็นภาพแบบนี้นะคะ นี่ๆๆๆจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ขึ้นมา แล้วก็ trust ไหนเนี่ย นี่ๆๆตัวนี้ เห็นไหมนี่ fear อืม forgiveness อ๋อ อย่างนี้นี่เองแทนด้วย forgiveness นะคะ ในความหมาย forgiveness แล้วก็ birth rebirth นะ การเกิดใหม่ การเกิดนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ trust เอ้ย truth trust truth นะคะ ความจริง เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบนี้ เหมือนแบบเป็น มีสี่ สี่ช่อง <laughs> mystery ค่ะ เป็นเหมือน โอม <laughs> เขาเรียกอย่างนั้นไหมนี่สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ mystery นะ มีเรื่องราวลึกลับแน่ โอเค ก็ในส่วนของตัวไพ่นะคะ อ่า เอาจริงชอบชุดนี้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัวหน้าไพ่นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวคู่มือเขากันละกันค่ะ คู่มือก็จะเป็นเล่มแบบสั้นๆแบบนี้นะคะ โอ้ ชุดนี้น่าจะเขียนไว้นานแล้วนะคะ ดูคุณโคเลสนิดนึงละกันนี่นะคะ คนนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครตาม ไอ จี จะเห็นความแบบสดใสของเขามากๆเลยนะคะ สำหรับคนนี้นะ อ่า ก็จะเป็น Master ทางด้านของ Spiritual ด้วยนะ เป็นคุณครูที่สอนทางด้านของแบบจิต อ่า ฝึกสมาธิ ฝึกจิต ฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยนะ ฝึกพลังจิตนะ โอเค คนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัว เอิ่ม วิธีการใช้ไพ่ของเขานะคะ ชุดนี้นะคะ ว่าใช้ยังไง มีวัตถุประสงค์ยังไงนะ ซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วในตอนต้นว่าวัตถุประสงค์คืออะไร แล้วก็ในส่วนของตัวความหมายของเขานะคะ นี่ทั้งหมด เขาแบ่งออกเป็นหมวดหมวดอย่างที่ตอนแรกเราดูกันไปแล้วเนาะ ก็จะเป็น Messenger หมวดกลุ่มบุคคลนะคะ แล้วก็หมวดสัตว์ที่อยู่ในดินแดนนี้เนาะ แล้วก็หมวดที่เป็นแบบคำแนะนำมาจาก Fairy ค่ะ ตัว ภูตหรือว่าตัวนางฟ้าที่อยู่ตรงนี้ ที่ ที่อยู่ในดินแดนนี้เนาะ แล้วก็ Secret Journey Markers ค่ะ จาก อ่า เป็น marker หรือเป็นสัญลักษณ์ เป็น เขาเรียกอะไรนะ marker ตัว ตัว mark ตัวการทำเครื่องหมายอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ อ่า ก็จะมีหลากหลายเครื่องหมายเลยเมื่อกี้ตามที่เราเห็นจากหน้าไพ่ไปแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวดูรายละเอียดนิดนึงละกันนะคะ ในส่วนของตัว reading how to do reading เนี่ย เอิ่ม เขาใช้ไพ่ Oracle ตัวนี้ในการที่เป็นเครื่องมือนะคะ อย่างที่บอกคือไพ่ Oracle ก็จะเป็นเครื่องมือในการที่ทำให้สำหรับชุดนี้นะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็น provide ในเรื่องของ insight นะคะ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจตัวเราเอง เข้าใจวัตถุประสงค์ของเราหรือจุดมุ่งหมายของเราในโลกนี้นะคะ แล้วก็ เอิ่ม ต้องบอกว่าเอาไปใช้แล้วเนี่ย พอเปิดไพ่มาแล้วก็สิ่งที่จะควรจะต้องไปทำก็คือเอาไปฝึกฝนต่อ เอาไปพัฒนาต่อ เอาไปใช้ในการที่เราจะได้พัฒนาตัวเอง ขึ้นมานะคะ อ่ะ ในส่วนของตัว spread ไพ่กันบ้าง อันนี้เขาแนะนำแบบ single card นะคะ ไพ่หนึ่งใบ แล้วก็ในส่วนของ three card นะ ไพ่สามใบ แล้วก็ห้าใบนะคะ five card จะให้ในเรื่องของเชิงลึกในสถานการณ์ต่างๆนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นไพ่แบบห้าใบ ซึ่งจริงๆเราเข้าใจว่ามันคงจะเป็นแบบการขยายไพ่ขึ้นมา ขยายไพ่แปลว่าอะไรวะ เป็นการขยาย อ่า ในรายละเอียดเพื่อจะให้เข้าใจได้มากขึ้น อ่า อย่างเงี้ยเนี่ยนะ ก็จะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความคาดหวังเราเป็นยังไง แล้วมีอิทธิพลอะไรที่มันเหมือนกับหรือว่ามีปัจจัยอะไรที่มันซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้นะคะ เพื่อเราจะได้ระมัดระวัง หรือเราอาจจะได้ไปไปแก้ในส่วนตรงนั้น หรือว่าเพิ่มในส่วนตรงนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคำแนะนำแล้วก็ผลลัพธ์นะคะ อืม อันนี้ก็แบบห้าใบที่ค่อนข้างแบบละเอียดลงลึกไปนะคะ อืม ด้านหลังก็จะเป็นตัวความหมายนะคะ แน่ความหมายก็จะเป็นประมาณสองหน้าแบบนี้นะคะ ตามแบบเดิมๆเหมือนที่เคยเห็นแหละนะคะ ก็จะมีสองหน้า ซึ่งก็จะกระชับทำให้ไม่ต้องอ่านอะไรเยอะมากนะคะ แต่ก็ทำให้เข้าใจได้ดีเนาะ His message is always be in the world but not of it อยู่ในโลกแต่ไม่ใช่เป็นของโลก เหมือนกับอยู่ในตรงเนี้ย แต่ไม่ต้องไปอินกับมัน ไม่ต้องไปปนเปื้อนกับมัน ไม่ต้องไปคลุกวงกับมันนะคะ แต่ให้แค่รู้ว่าอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าไม่ต้องลงไปอินในทุกๆเหตุการณ์ทุกๆสถานการณ์ที่เราเจอนะคะ Wear it only as a loose cloak about your shoulders. You will never have to look outside yourself for others เอ้ย for answer answer when the Merlin appears. เขาบอกว่าไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปหาคำตอบแบบภายนอกเลยนะ จากภายนอกตัวคุณเลยอะค่ะ เมื่อเมอร์ลิน เมื่อไพ่ใบเนี้ยเปิดขึ้นมาเจอไพ่ใบนี้เนาะ เออ เขาบอกว่าให้จำ จำให้ดีเลย จำไว้เลยนะว่า all signs and omens sent by Merlin ค่ะ อืม มันเหมือนกับจะมี อาจจะมีสัญลักษณ์หรือมีอะไรบางอย่างที่ออกมาบอกคุณน่ะค่ะ ให้รู้ไว้ว่าสิ่งเหล่านี้ถูกส่งมาโดยเมอร์ลินค่ะ ถูกส่งมาโดยพ่อมดคนนี้นะคะ แล้วก็ เออ ให้แบบคุณรู้ว่านั่นแหละคือคำตอบที่เขาจะให้กับคุณนะ คุณลองสังเกตสิ่งเหล่านี้ดูดีๆแล้วกันนะคะ อืม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เข้าใจว่ามันมีอยู่ในตัวคุณของคุณอยู่แล้วนะคะ อืม โอเค ก็จะเป็นความหมายที่ ในตัวไพ่เนี่ยเขาจะให้ไว้นะคะ ก็จะมีบอกสั้นๆก่อนเนาะว่า keyword ของไพ่ใบนี้คืออะไร หลักๆสำคัญสำคัญ main main ของมันคืออะไรนะคะ แล้วก็ แนะนำให้คุณทำอะไรบ้างนะคะ เตือนอะไรบ้างนะ เออ อันนี้ โอ้ ดีนะคะ เอาจริงๆแล้วแอบรู้สึกว่าชอบชุดนี้เหมือนกันนะคะเนี่ย อืม อุ้ย สั่นไปหมดทั้งโต๊ะเลยเนี่ยนะคะ <laughs> อ่ะ ชุดนี้คู่มือก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ ก็ประมาณแค่หน้าครึ่งถึงสองหน้าเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นแบบมินิ เป็นแบบ Pocket Book แบบนี้นะคะ ก็สามารถพกพาไปอ่านได้ระหว่างทางกลับบ้านอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าเดินทางไปทำงานไปเรียนหนังสือนะคะ About the other and the author นะคะ ผู้เขียน ผู้แต่งนะ เขาก็เล่าถึงคุณ Colette Baron-reid ไว้นะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีพื้นที่ว่างๆให้สำหรับ short note อะไรได้นะคะ เผื่อว่าแบบดูอ่านเปิดไพ่ไปดูภาพไป แล้วก็อาจจะแบบ take note อะไรอย่างนี้ไปได้ด้วยนะคะ ก็เขียนไปด้านหลังได้นะ เผื่อไม่มีกระดาษเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโฆษณาเล็กน้อยนะสำหรับตัวแอปพลิเคชันของเขานะคะ อ่า โอเค นี่เรียบร้อยไปแล้วสำหรับตัวคู่มือนะคะ เดี๋ยวยังไงขอดูการสับไพ่นิดนึงละกันนะคะ ขนาดของไพ่เนี่ยก็ตามแบบของ Oracle Card ของคุณ Colette เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ไซส์ประมาณนี้แหละ เป็นไซส์ Oracle ที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไพ่เนี่ย ด้วยความที่เขาอาบเงามานิดนึงอะนะคะ มันก็เลยจะอาจจะแอบมีติดกันอยู่บ้างนะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า การกรีดไพ่ใช่ไหม จริงๆแล้วพอหน้าไพ่สวยๆแบบนี้ไม่ค่อยอยากจะให้กรีดสักเท่าไหร่ ยิ่งถ้าเกิดว่าไม่มีผ้าปูรองด้วยเนี่ย อาจจะทำให้หน้าไพ่เสียได้นะคะ โอเค มีเรื่องราวของความลึกลับที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมานะคะ อืม อะไรล่ะ Mystery ขอดูนิดนึงนะคะ Mystery เดี๋ยวเรามาลองอ่านไปพร้อมๆกันแล้วกัน Mystery คืออะไร This marker direct you into the unknowable unknowable ไม่สามารถที่จะรู้ได้ความลับของการเดินทางของคุณ It's the sacred place มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ all things are created ที่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างขึ้น แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถูกแบบฟอร์มออกมาทั้งหมดซะทีเดียวนะคะ Mystery เนี้ย เอ้ย ไม่ใช่ อ่านซ้ำ <laughs> It points the way to pure power นะคะ มันชี้ลงไปที่ถึงเส้นทางที่ เอ่อ เรียกว่าทำให้พลังงานแล้วก็เหมือนกับ เหมือนกับเติมเต็มพวกพลังงานหรือว่าความศักยภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ อืม เดี๋ยวขออ่านนิดนึงนะคะ It tells you that the magical unknowable forces โอ้โฮ เขาบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างนะที่มันแบบเป็นเหมือนกับ เป็น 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 เป็นเรื่องราวของ destiny ของคุณ หรือว่า เอ่อ โชคชะตาของคุณเนี่ย เขากำลังทำงานอยู่ในชีวิตของคุณนี่แหละ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังดำเนินอยู่ มันเป็นความลับที่บางครั้งเนี่ย ตอนอาจ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องไปรู้หรอกนะจ๊ะ แต่ว่าแค่คุณรู้ว่า เฮ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเขากำลังดำเนินการไปตามกลไกของมันอยู่นะคะ The forces that you can never understand and control ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถที่จะเข้าใจมันได้ หรือว่าไปรู้มันได้ หรือไปควบคุมมันได้เลยนะคะ เออ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยมันไปตามสิ่งที่มันจะเป็นน่ะ อืม แล้วมันจะช่วยทำให้ คือเรียกว่ามันจะช่วยทำให้เป้าหมายของคุณ หรือสิ่งที่คุณวางไว้เนี่ย มันสำเร็จลงไปได้นะคะ There is, however, a warning to be humble here แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ เขาก็ยังบอกว่าออกมาเตือนบอกว่า อืม ให้มีความแบบอ่อนน้อมหน่อยนะ ให้มีความแบบว่า เออ อย่าแบบแข็งกร้าวอะไรอย่างงี้ <laughs> The mystery reveals itself only when it chooses and not when or how you demand. The cosmic law. For now, trust uh, that the thread of your life is woven into the pattern of the mystery with beauty, grace, strength, and purpose. Um, this marker is uh, an auspicious and profound omen that shows you that you are correct path. โอเค ถ้าไพ่ใบนี้ออกมาแล้วเนี่ย คือไม่ต้องไปนั่งกังวลอะไรแล้ว คือเขาบอกแค่ว่า เออ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องรู้ไปทุกเรื่องหรอกนะ เออ มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องมานั่งเข้าใจ หรือต้องมารับรู้อะไร หรือต้องมารู้ว่า เฮ้ย มันทำไมอะไรยังไง ไม่ต้อง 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 ช่วงเวลาเนี้ยถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ก็อยากจะให้ทำในสิ่งที่มันสมควรจะทำ ทำในสิ่งที่เรียกว่าสมมุติว่าถ้าเราตั้งเป้าว่าเราจะต้องทำอย่างงี้ เอ่อ เราจะมีเป้าหมายแบบนี้ เราก็แค่เดินไปตามเป้าหมายของเรานะคะ ไม่ต้องไปสงสัย ไม่ต้องไปนั่งแบบคิดอะไรให้มันเยอะแยะมากมายนะคะ และปล่อยให้จักรวาลทำงานตามหน้าที่ของเขา ตามกลไกของเขา ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานตามหน้าที่ของเขา ตามสิ่งที่ควรจะเป็น ตาม destiny ของคุณ ตามทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สมมุติว่าถ้าตอนนี้มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะกลับมา reunion กันกับคนที่ถูก separate กันไป ก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นก่อนนะคะ ทำอะไรที่ต้องทำณปัจจุบันไปก่อน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวของมันเองค่ะ บางครั้งบางทีเราไม่จำเป็นต้องรู้ แต่ให้วางใจว่าเขากำลังทำงานแทนคุณอยู่ค่ะ เขาในที่นี้หมายถึงจักรวาล หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงอะไรก็ตามก็แล้วแต่ที่มันเป็น destiny ของคุณ ที่มันเป็น fate ของคุณนะคะ ที่มันเป็นโชคชะตาของคุณเนี่ย เขากำลังทำงานอยู่ คุณแค่ทำสิ่งที่ดีๆให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณก็เท่านั้นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ The Mystery ออกมาบอกเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้คงเอาไว้ประมาณนี้ อ้าว จริงๆแล้วเนี่ยประทับใจกับชุดนี้นะ ตัวที่ Wisdom of Avalon เนาะ อืม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปดูได้ตามร้านหนังสือ คิดว่าตอนนี้ยังคงมีอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้จริงๆก็ลองดูที่ เอ่อ เว็บไซต์นะคะ ตามที่เราเคยแนะนำไปนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้คงเอาไว้ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยเนาะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ